สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งมันมีหลาย ๆ เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลมต่างๆ รวมไปถึงเรื่องของแรงงานต่างด้าวในที่อยู่ในประเทศไทยกับคนไทยเนี่ยก็จะมีประเด็นกันมาตลอดเพราะว่ามันก็มาจากเรื่องของในโซเชียลที่มีการกระทบกระทั่งกันนะครับเยอะแยะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเกาะกูดซึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ซึ่งเอาจริงแล้วถ้าว่ากันตามหลักฐานสมัยก่อนเลยที่ทางฝรั่งเศสเคยทำไว้เนี่ยเกาะกูดเป็นของเราชัดเจน แต่ว่าทางกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยเขาไม่ยอมเขาก็อยากได้เหมือนกัน แล้วก็ปัญหาเนี่ยมันยืดเยื้อมานาน จนกระทั่งก็อย่างที่ทราบนะครับว่าในเร็ววันนี้วันที่ 7เนี่ยก็ทางนายฮุนมาเน็ตจะมีการเดินทางมายังประเทศไทยเพื่อจะเจรจาเรื่องนี้ด้วย สำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้ติดตามของเรื่องราวของข่าวพวกนี้หรืออะไรก็ตามนะครับ อาจจะมองว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล อาจจะไปสนใจเรื่องการเมืองในประเทศโดยหลักมากกว่า แต่ว่าการเมืองระหว่างประเทศโดยเฉพาะไทยกับกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าหลายคนมองว่ามันมีผลประโยชน์ แล้วก็ด้วยความใกล้ชิดของทักษิณกับนายฮุนเซนเนี่ยทำให้นายฮุนมาเน็ตเนี่ยกล้ามาเจรจาอะไรต่างๆนะครับทั้งที่ ก่อนหน้านี้ที่ก็คือในรัฐบาลชุดก่อนเนี่ยทางคนไทยทางฝั่งไทยเขาก็มองนะครับว่าตอนรัฐบาลชุดก่อนเนี่ยไม่เห็นจะกล้ามาเจรจาหรือว่าอะไรเลย พอเป็นรัฐบาลชุดใหม่ปุ๊บแหมกล้ามาเลยทีเดียวครับผม คือแน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้มันมีนัยยะอย่างที่เราทราบกันแหละก็แล้วแต่จะตีความ แต่ว่าเรื่องของเกาะกูดเนี่ยคือมันชัดเจนตามหลักฐานของฝรั่งเศสสมัยก่อนเนี่ยว่ามันเป็นของเราเขาคือคนไทยก็มองว่าเอ๊ะทำไมเราต้องยอมให้เขาแล้วก็ในหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ ประเด็นนะครับที่ทางหน่วยงานรัฐเพิกเฉยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลมชุดไทยอะไรต่างๆ มีคนพยายามที่จะไปโพสต์ไปร้องเรียนในกระทรวงวัฒนธรรมแต่ว่าปิดคอมเมนต์ซะอย่างนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากที่หน่วยงานของรัฐเหมือนเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ในเรื่องความขัดแย้ง หรือเรื่องของการเคลมที่มาจากทางฝั่งกัมพูชา สำหรับเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลก็มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือสื่อเนี่ยเขาให้ข้อมูลอะไรต่างๆ ในเรื่องของเกาะกูด แล้วก็เรื่องของนายฮุนมาเน็ตแบบว่าไม่ครบถ้วนกระบวนนะครับ อย่างเช่นบอกว่าเป็นไปเรียนนอกเป็นนักเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์แต่ว่า ถ้าเกิดว่าศึกษากันลึกๆเนี่ยในโซเชียลไทยก็มองว่าเขาเนี่ยเอาโควต้าของไทยไป เพราะว่าเขาเคยมาเรียนนายร้อยที่ไทยนะครับ แล้วก็เอาโควต้าเวสต์พอยต์ไป ซึ่งตรงนี้ก็แน่นอนหลายคนอาจจะไม่ทราบ แต่ว่าคนเก่าๆเนี่ยเขาก็ทราบเหมือนกัน โดยพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยก็อย่างที่ทราบนะครับว่าเกิดปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชามา 50 ปีแล้ว ซึ่งมันเกิดขึ้นจากการที่กัมพูชาประกาศเขตไหล่ทวีปในอ่าวไทยเมื่อปี 2515 ก่อนที่ไทยจะประกาศในปี 2516 ซึ่งต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิอาจต่างอ้างสิทธิ์ขีดเส้นล้ำเข้ามาในทับเส้นของอีกฝ่ายหนึ่งทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนมากกว่า 26,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งเมื่อมีข้อพิพาทเกิดขึ้นจึงส่งผลต่อสิทธิสัมปทานที่ทั้งไทยและกัมพูชาได้ให้กับบริษัทเอกชนด้านการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจึงทำให้ยังไม่มีใครสามารถเข้าไปดำเนินกิจกรรมสำรวจและผลิตปิโตรเลียมได้กระทั่งปี 2001 ในรัฐบาลทักษิณชินวัตรได้ลงนาม MOU ร่วมกันของทั้งสองประเทศซึ่งนับจากนั้นก็มีการหารือมาโดยตลอดแต่จวบจนปัจจุบันก็ยังไม่สามารถพัฒนาได้อย่างจริงจังดังนั้นหากไทยและกัมพูชาในนี้คือสื่อเขาเขียนไว้นะครับหากไทยกัมพูชายังไม่สามารถมีข้อยุติเริ่มต้นการเข้าไปสำรวจปิโตรเลียมได้จะเป็นการสูญเสียโอกาสทอง เสียโอกาสในการนำทรัพยากรก๊าซธรรมชาติขึ้นมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ โดยพื้นที่ทางทะเล 26,000 ตารางกิโลเมตรตรงนี้ครับมีการประเมินกันว่ามีปริมาณก๊าซธรรมชาติสำรองขนาดใหญ่ไม่แพ้แหล่งในอ่าวไทยหากเจรจาสำเร็จไทยจะสามารถจัดหาแหล่งทรัพยากรที่มีราคาถูกแหล่งก๊าซธรรมชาติที่มีราคาถูกหรือสามารถนำมาช่วยทดแทนปริมาณก๊าซในอ่าวไทยได้ในอนาคตอีกด้วย ล่าสุดเมื่อวันที่ 10 มกราคมครับ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าเศรษฐาพร้อมที่จะรับฟังและหารือกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเพื่อพิจารณาสานต่อและผลักดันการเจรจาเรื่องการแก้ไขปัญหาพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิในไหล่ทวีปทับซ้อนกันบนพื้นฐานของหลักกฎหมายระหว่างประเทศและใช้ประโยชน์ร่วมกันจากทรัพยากรธรรมชาติใต้ทะเลซึ่งมีศักยภาพทางเศรษฐกิจสูงโดยเชื่อมั่นว่าจะช่วยยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งสองประเทศและเพิ่มความมั่นคงทางพลังงานโดยนายกรัฐมนตรีจะพยายามแสวงหาทางออกที่เป็นที่ยอมรับของประชาชนทั้งสองประเทศและส่งเสริมความร่วมมือที่ใกล้ชิดระหว่างกันโดยส่วนหนึ่งที่รัฐบาลเดินหน้าเร่งเจรจากรณี พื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาก็เพื่อนำทรัพยากรในพื้นที่ทับซ้อนมาแบ่งปันเพื่อใช้ประโยชน์เชื่อมั่นว่าจะเป็น อีกโอกาสในการแก้ปัญหาค่าพลังงานในประเทศไทยโดยจากการที่ โดยก๊าซจากพื้นที่ทับซ้อนจะทำให้ประเทศไทยสามารถผลิตไฟฟ้าได้ในราคาที่ถูกลงช่วยลดค่าใช้จ่ายของประชาชนและเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศอีกด้วย ไม่ทราบว่าตรงนี้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเอาจริงนะสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยเราก็มีแหล่งพลังงานของเรามันก็ยังไม่เคยถูกสักทีก็เชื่อว่ามันก็เป็นเรื่องของนายทุนเรื่องอะไรเงี้ยแหละอันนี้โดยส่วนตัวนะครับผมเชื่อว่าต่อให้เราได้ก๊าซพลัง พวกทรัพยากรพวกก๊าซธรรมชาติอะไร จากกงเกาะกูดหรืออะไรต่างๆก็ไม่น่าจะทำให้ค่าไฟถูกหรือว่าค่าน้ำมันถูกหรืออะไรแต่อย่างใด ส่วนที่โฆษกประจำในสำนักนายกรัฐมนตรีมีการพูดเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีการแบ่งกันแหละเพราะว่าเขาก็พูดนะครับว่าเหมือนกับว่าจะหาทางออกที่ทั้งสองประเทศยอมรับได้ก็เชื่อว่าทางกัมพูชาน่าจะได้ส่วนแบ่งตรงนี้ด้วยแหละ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนะครับก็หมายความว่าเราก็ต้องยอมให้เขาทั้งที่เกาะกูดเป็นของเราถ้าเกาะกูดเป็นของเราเนี่ยการแบ่งเขตทางทะเลหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลย ก็แน่นอนนะครับว่าหลายคนก็มองว่าทักษิณเนี่ย มักจะเอื้อฮุนเซนตลอดเพราะว่าเขาเหมือนเป็นเพื่อนกันรักกันดีแล้วก็ดูสนิทสนมในระดับครอบครัวด้วยตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าทางไทยเสียผลประโยชน์ไม่ทราบว่าจะมีการออกมาประท้วงหรือว่าอะไรมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าสื่อก็ไม่ค่อยให้ข้อมูลครบถ้วนนะครับเว้นแต่ว่าถ้าเกิดเราไปหาดูข้อมูลเก่าๆเราถึงจะรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ